นี่นะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือภาพการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สี่ร่วมกับกองร้อยทหารม้าสกัดกั้นที่หนึ่งครับของกองกำลังผาเมืองครับได้ออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณเส้นทางในหมู่บ้าน หนองบัวคำตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ โดยจากการตรวจครับพบรถยนต์กระบะสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนยอยักษ์ทอทหารสี่หนึ่งสองสองเชียงใหม่ครับจึงได้ร่วมกันทำการตรวจค้นสามารถจับกุมผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายครับสัญชาติเมียนมาจำนวนยี่สิบห้าคนเป็นชายสิบสองคนเป็นหญิงห้าคนนอกจากนั้นนะครับยังเป็นเด็กอีกแปดคนด้วยนะฮะ และก็ยังพบเป็นผู้นำพาสัญชาติไทยอีกหนึ่งคนครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้นำอาหารมาให้เนื่องจากส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเดินทางข้ามมาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยการเดินเท้านะครับซึ่งก็อยู่ในสภาพที่อิดโรยและก็หิวด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งจากการสอบถามก็ให้การรับสารภาพว่าเดินทางมาจากเมืองจ๊อกแม สหภาพเมียนมา และเสียค่าจ้างให้ผู้นำพาคนละ สองหมื่น บาท เพื่อไปทำงานที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ จึงได้มีการควบคุมตัวบุคคลดังกล่าว และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
นะฮะก็ยังมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะครับ สองสาม วันที่ผ่านมาก็มีการ ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดย เรือก็มี
ค่ะ
นะฮะ